สวัสดีค่ะ หมอจริงแพทย์หญิงชยานินฟุ้งสถาพรนะคะ แอค บา Academy เนี่ยย่อมาจากคำว่า anyone can be anything ค่ะ คือหมอเนี่ยมีความเชื่อเสมอเลยว่าเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ใจเราต้องการ เหมือนที่หมอจะพูดในเพจเสมอๆว่าวัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสม แล้วเหตุผลที่ก่อตั้ง แอค บา Academy ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเดี๋ยวหมอกำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็จะไปประมาณมิถุนากรกฎาคมปีนี้นะคะ โดยที่จะไปยาวเลยไป ห้า ปีนะคะ ไปเรียนจิตเวชเด็กค่ะ ก็เลยอยากจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนเป็นตัวแทนของตัวเองเอาไว้ ไว้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับน้องๆ แล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆค่ะ นอกจากที่หมอจะเขียนเพจลง Facebook แล้วเนี่ยก็ยังจะมีอัดคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่หลังไมค์เข้ามาถามตั้งแต่ประมาณปี สอง ปีที่แล้วแล้วว่าอยากให้หมอเนี่ยเปิดสัมมนาสำหรับวัยรุ่น เพื่อที่จะได้ให้วัยรุ่นเนี่ยมีแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นความรู้ที่ย่อยง่ายให้วัยรุ่นเนี่ยสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ก็เลยเกิดเป็น แอค บา Academy นี้ขึ้นมาค่ะ คือจริงๆเนี่ยไม่อยากใช้คำว่าสอนเลย เพราะว่าหมอไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นครูที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องการเรียนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าหมอมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่อยากจะดูแลน้องสาวหรือน้องชายที่เป็นวัยรุ่นชาวไทยเนี่ยนะคะ ให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต หมอก็เลยสร้างตัวแทนของตัวเองขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือคอร์สออนไลน์นี้ขึ้นมา โดยจะเป็นหัวข้อต่างๆนะคะ ในคอร์สแรกเนี่ยก็จะชื่อว่าหาตัวเองอย่างไรในวัยรุ่น Passion for Teenagers ในคอร์สนี้นะคะน้องๆก็จะได้เรียนรู้ว่า ทำยังไงเพื่อที่จะได้เจอว่าตัวเองชอบอะไร จะเลือกเรียนคณะไหน แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ โดยจะแบ่งเป็นเนื้อหา เก้า วัน เก้า ตอนนะคะ แต่ละตอนเนี่ยก็จะพูดถึงว่า passion คืออะไร ทำไมเราถึงต้องมี passion ยกตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จจากการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้น โดยการมีแบบทดสอบต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน แล้วก็เหมาะกับอาชีพแบบไหน และที่สำคัญก็คือถ้าเราเลือกอาชีพที่ชอบได้แล้วเนี่ย แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วย หรือว่ายังมีเสียงในใจที่บอกว่าเราทำไม่ได้ล่ะ เพื่อนบ้างล่ะ หรือว่าสังคมบ้างล่ะ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงค่ะ โดยน้องๆที่เข้าคอร์สนะคะ เราก็จะมี group meeting ปีละครั้งนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จะจัดประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกที ใน group meeting เนี่ยก็จะเป็น ช่วงเวลาเล็กๆที่มาเจอกันประมาณครึ่งวัน โดยหมอเนี่ยจะมาพูดกระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ ดูว่าน้องๆเนี่ยเอาสิ่งที่เรียนในคอร์สไปปฏิบัติแล้วเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาตรงไหน หรือใครมีคำถามก็สามารถเข้ามาถามกันได้นะคะ เจอกันตัวเป็นๆเลยนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ ไม่ว่าคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง หรือว่าน้องๆวัยรุ่นนะคะ เราเนี่ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ และเราสามารถที่จะประกอบอาชีพที่ตัวเองรักก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยนอกจากเราจะได้ความสุขจากงานแล้ว เรายังได้ทรัพย์จากการทำงานนั้นอีกด้วยนะคะ อย่าลืม anyone can be anything เราพบกันค่ะ